คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจอดใจพรากมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ก็มาอยู่ด้วย เชิญ อ่ะ เชิญ สนุกกันต่อครับนี่ เชิญ คนงามพี่ตาก็จองน้องเจ้า ดังเงาก็คอยป้องป้องใคร เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือนนะตากลมเจ้าคมมาดังสมมี สบตามาดังภาพจิตฟังเตือนแก้มแดงมันดังน้องแผ่น้องเพื่อนบ้านเดือนก็เจ้านั้นอยู่ที่ใด ละโอโอนวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นผัวนงเยาได้หรือไม่ ถ้าส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อนพี่จอดมันคนจอดใจพรากมา หนักเบาก็ช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้ก็มาอยู่ด้วย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ถ้าส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
โค้ดลูกคุณ กระโปรงแบบสับๆ ชั้นวางของวางใจ
ทรงเนี้ย
ไม่มาปิด
สติงชัวร์
เก้าอี้เดินป่านั่งสบาย
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ
คุณอาร์ตเชียงราย คุณอาร์ตมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือศาลผีเมื่อประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ครั้งนี้
สวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับราคาคริปโตที่ร่วงลงวันนี้ก็น่าจะมาจากความกังวลของนักลงทุนในเรื่องที่ทางมี สอง สาเหตุนะครับ สาเหตุหนึ่งก็เซลเซียสบริษัทเซลเซียสเองก็มีการที่ประกาศจะคืนเงินคืนบิตคอยน์นะครับให้กับผู้เสียหายเนี่ย ก็ คืนเงินให้กับเจ้าหนี้เกือบจะ สองพันห้าร้อย ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็อันนี้ก็ทำให้ราคาบิตคอยน์ร่วงลงไปค่อนข้างเยอะครับ ราคาร่วงลงแตะ ห้าหมื่นแปดพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง บิตคอยน์นะครับ ก็ลงไปเยอะเลย ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาแล้วนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็น่าจะ Binance เนี่ยได้ยึดทรัพย์สินคริปโตของชาวปาเลสไตน์นะครับ ตามคำสั่งของอิสราเอล จึงทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความกังวลในความน่าเชื่อถือของกระดานคริปโตนะครับ จึงทำการถอนการลงทุนพวกคริปโตเนี่ยออกนะครับ ราคาของ XRP เองก็ร่วงลงไปนะครับ ลงไปเกือบๆจะ สิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง XRP เมื่อเช้านี้นะครับ พอผมเองก็ได้ซื้อเพิ่มมาบ้างในพอร์ตบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวรออีกทีเนี่ยรอเงินเดือนออกก่อนก็ใกล้แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนใดๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยัง เผื่อเงินไว้กรณีที่แย่กว่านี้อยู่อีกนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าราคามันจะร่วงไปกว่านี้ได้อีกพอสมควรนะครับ ก็อาจจะด้วยหลายสาเหตุในเรื่องของทั้งความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน ก็ยังมีอิสราเอลกับอิหร่านก็อีกคู่หนึ่งนะครับ อิสราเอลปาเลสไตน์ ฮิสบอลเลาะห์ ฮูตีต่างๆนี่ก็ อีกสงครามนี่ก็ยังดูแล้วน่าจะยังยืดเยื้ออีกพอสมควรนะครับ ก็คงต้องรอการลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับ มาดูในเดือนกลางเดือนหน้าเนี่ยว่าจะช่วยได้หรือเปล่า จะช่วยให้บรรยากาศการลงทุนเนี่ยดีขึ้นได้หรือเปล่านะครับ แต่เรื่องที่ควรจะระวังไว้อีกเรื่องก็คือเรื่องราคาน้ำมันดิบโลกครับ โดยที่ดูเหมือนว่าน่าจะขึ้นอีกนะครับ ขึ้นได้อีกเยอะนะครับ เวลาราคาน้ำมันโลกขึ้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินเฟ้อนะครับ เวลาเงินเฟ้อที่มันเยอะขึ้นเนี่ยไอ้การลดดอกเบี้ยมันก็จะยากขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องขึ้นดอกเบี้ย เพื่อที่จะกดเงินเฟ้อตัวนี้ลงนะครับ ก็คงต้องมาติดตามราคาน้ำมันดิบโลกกันอย่างใกล้ชิดนะครับช่วงนี้ เพราะว่าไอ้เรื่องสงครามแล้วก็เรื่องการทำลายแหล่งน้ำมันของอิหร่านเนี่ยโดยทางอิสราเอลแล้วก็ตะวันตกเนี่ยช่วงนี้ก็มีข่าวกันเยอะนะครับ เรื่องที่มีข่าวลือกันอีกก็มีข้อมูลว่าภูเขาไฟในอิตาลีนะครับจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ในอีกไม่นานนี้นะครับ ใครตามข่าวนี้บ้างก็ลองลองดูนะครับ เพราะมันมีสัญญาณแผ่นดินไหวเข้ามาค่อนข้างจะถี่มากนะครับใน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะเป็น black swan ที่มีผลต่อการเงินของโลกนะครับ ให้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ ส่วนวันนี้เรื่องที่จะพูดเกี่ยวกับ Ripple นะครับ เกี่ยวกับ XRP ก็ธนาคารขนาดใหญ่คือ เจ พี Morgan นะครับ ซึ่งเป็น Top โฟร์ Top สี่ Investment Bank ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยก็เรียกได้ว่า too big to fail นะครับ คือใหญ่เกินที่กว่าจะล้มได้เนี่ย เพราะลองคิดดูนะครับว่าเงินฝากของคนทั้งประเทศในอเมริกาที่มันเท่าไหร่ ที่สำคัญคือ เจ พี Morgan เองเนี่ยซึ่งใหญ่โตขนาดเนี้ยก็มีความเชื่อมโยงกับทางรัฐบาลนะครับ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะครับ เพราะว่าเงินดอลลาร์ของประเทศนั้นต้องผ่านมือหรืออยู่ในมือของ เจ พี Morgan เนี่ย เยอะมากนะครับ เจ พี Morgan เองก็มีการทำงานกับรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะทางด้านการเงินนะครับ เช่น เจ พี Morgan ก็อยู่ใน ยู เอส Federal Reserve Faster Payment Task Force หรือเรียกย่อๆว่า เอฟ พี ที เอฟ นะครับ ซึ่งในคณะกรรมการนี้เองก็มีหลายๆธนาคารใหญ่ๆนะครับ บริษัทใหญ่ๆอยู่ด้วย อย่างเช่น Goldman Sachs นะครับ แล้วก็ ไอ บี เอ็ม Citi Barclays Visa แล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานนะครับ กว่า สามร้อย หน่วยงานเนี่ยเข้ามาร่วมอยู่นะครับ ซึ่ง ทั้งนี้ก็รวมถึง Ripple ด้วยนะครับ ซึ่ง Ripple เองเป็นบริษัท ดี แอล ที นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Distributed Ledger Technology แค่ เพียงบริษัทเดียวนะครับที่เข้าร่วมอยู่ใน Task Force นี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจ ดี แอล ที เนี่ย ดี แอล ที เป็นหัวใจของ Ripple เลยก็ว่าได้นะครับ สามารถอธิบายได้ง่ายๆก็คือการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยเพื่อการประมวลผลแล้วก็จัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการบันทึกข้อมูลที่ใช้หลักการ Cryptography นะครับ ร่วมกับกลไก Consensus โดยข้อมูลที่ถูกบันทึกในระบบของบล็อกเชนเนี่ย จะสามารถทำการแก้ไขได้เปลี่ยนแปลงได้ยากมากนะครับเออคือจะช่วยเพิ่มความถูกต้องแล้วก็ความน่าเชื่อถือของข้อมูล ซึ่ง ของทาง Ripple เองก็คือตัว XRPL นั่นเองนะครับ ที่ใช้ในการจดบันทึกจัดเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ XRPL ก็ถือว่าค่อนข้างจะ centralized นะครับ เพราะว่ามี validator ที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาอยู่โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งก็มีข้อดีและข้อเสียต่างจากทางบล็อกเชนที่เป็น decentralized นะครับมากๆนะครับ แต่ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin เนี่ยที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็น decentralized นะครับ หลายคนก็คงได้ข่าวแล้วนะครับว่าบริษัทเหมืองขุด Bitcoin ตอนนี้บริษัทสองบริษัทใหญ่ที่สุดเนี่ยตอนนี้ควบคุม มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ hash rate นะครับ ก็คือสอง แค่สองบริษัทเนี่ยก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ hash rate เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะทางทฤษฎีแล้วเนี่ย แค่สองบริษัทนี้จะสามารถที่จะอนุมัติหรือว่าไม่อนุมัติธุรกรรมไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็คงต้องมาดูกันนะครับในเรื่องนี้เพราะว่าสำหรับผมเองแล้วตัวผมเองไม่ได้ถือ Bitcoin ไว้เลยนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวคือถ้าจะซื้อถือ Bitcoin เนี่ยผมยังรู้สึกว่า ซื้อถือทองคำไว้อาจจะดีกว่านะครับนี่คือความคิดส่วนตัวนะครับ ซื้อถือ XRP ก็ยังได้ลุ้นมากกว่าในส่วนของเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของผลตอบแทนที่จะขึ้นไปได้นะครับ เทียบกับราคาของ Bitcoin นะครับ ซึ่ง ผลตอบแทนนะครับ การเก็งกำไรมันก็มากับพร้อมกับความเสี่ยงนะครับ กลับมาเรื่องของ เจ พี Morgan นะครับ คือทาง เจ พี Morgan เองเนี่ยก็มีการรับรู้เกี่ยวกับ Ripple ด้วยนะครับ ที่จะมาเป็น disruptor ก็คือตามรูปนี้เลยนะครับ ก็ อาจจะมีการร่วมงานกันมาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งทาง Ripple เนี่ยก็ตอนหลังเนี่ยทาง เจ พี Morgan ก็มีการออก เจ พี เอ็ม Coin ออกมานะครับ ซึ่ง การยอมรับแล้วก็การใช้งานเหรียญเฉพาะของธนาคารหนึ่งเนี่ยเป็นหลักเนี่ยก็คงจะยากนะครับ เพราะว่าอาจจะกลัวเรื่องการถูกครอบงำนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะอยากจะใช้เหรียญที่เป็นตัวกลางที่มีธนาคารยอมรับอยู่แล้วอย่าง XRP ในการทำธุรกรรมซะมากกว่านะครับ โดยเฉพาะยิ่งการทำ cross border payment เนี่ยก็จะสะดวกกว่านะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับเรื่องความสัมพันธ์ของ Ripple กับ เจ พี Morgan นะมีอยู่แน่นอนนะครับ แต่ในรายละเอียดเนี่ยก็คงไม่มีใครที่รู้แน่นะครับ เพราะว่าเป็น เอ็น ดี เอ ระหว่างกันนะครับ อย่างคณะกรรมการของ Ripple เองเนี่ยก็มีคนที่มาจาก เจ พี Morgan ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น Sandy O'Connor เนี่ยที่เคยเป็น เจ พี Morgan Chief of Regulatory Affairs นะครับ ส่วนเรื่องใหญ่อีกเรื่องคือรัสเซียเนี่ยจะมีการใช้คริปโตเคอเรนซีในการทำธุรกรรม cross border payment นะครับ หรือว่า international transaction เนี่ยเริ่มวันที่ หนึ่ง เดือนหน้าแล้วนะ หนึ่ง กันยายนเนี่ย ซึ่งเรื่องที่สำคัญที่ต้องมาดูกันก็คือว่าจะมีการใช้งาน Ripple ใช้เทคโนโลยีหรือว่าใช้งาน XRP ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยทำวิดีโอมาก่อนแล้วในเรื่องของ Ripple XRP แล้วก็ BRICS BRICS Country นะครับ ลองกลับไปฟังดูอีกรอบก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับความร่วมมือของทาง Ripple แล้วก็กลุ่มประเทศ BRICS เนี่ยว่ามีความเชื่อมโยงกันไงกันบ้างนะครับ มีอยู่ประมาณ สามสี่ วิดีโอได้นะครับ ก็ อาจจะมีลุ้นเหมือนกันนะครับ ตามเอกสารเนี่ยที่พูดถึงเรื่อง Ripple as a Central Bank นะครับ ก็ของรัสเซียนะครับ ว่ามีการทดสอบเทคโนโลยีของ Ripple ในรัสเซียมากกว่า สิบ ปีแล้วมีการทดสอบในโหมดปิดหรือว่า closed mode เพื่อหลีกเลี่ยงการรับรู้ของคนภายนอกนะครับ รวมถึงเรื่องเอ่อมันจะมีเรื่องเว็บไซต์ ripple dot ru แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็ใครสนใจลองกลับไปดูในวิดีโอที่ทำไปแล้วได้นะครับ มีการร่วมมือเกี่ยวกับ Ripple กับทางธนาคารใหญ่ ๆ ของรัสเซีย ก็มีทางสถาบันทางการเงิน หรือสถาบันทางการศึกษาการวิจัยอะไรต่าง ๆ ของรัสเซียนะครับ ก็อีกไม่กี่วันแล้วเราก็คงจะรู้แล้วแหละว่าแท้จริงแล้วเนี่ยทางรัสเซียจะใช้ระบบอะไรกันแน่นะครับ หรือจะใช้บล็อกเชนแบบไหนอย่างไรในการทำธุรกรรมคริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่งก็น่าจะส่งผลให้เหรียญคริปโตที่เกี่ยวข้องเนี่ยราคามันขึ้นได้นะครับ เรื่องสุดท้ายก็การอุทธรณ์ของ เซค คดี เซค กับ Ripple นะครับ ก็ต้องทำให้เสร็จภายในวันที่ หก ตุลา หก เดือนตุลานี้นะครับ ก็นับถอยหลังแล้วก็อีกประมาณเดือนเศษๆเองนะครับ ส่วนที่เรื่องที่ Ripple เนี่ยจะต้องจ่ายค่าปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ก็ทาง Ripple เองบอกว่าจะจ่ายภายในหนึ่งเดือนก็คือภายในวันที่ เจ็ด เดือนหน้านี้แล้วนะ เจ็ด กันยานะครับ ก็คงจะต้องมาติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าจะมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังกันใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามกันจนจบ พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ
น้ำจิ้มสุกี้ เอ็ม เค แบบขวด อร่อยได้ทุกที่ เติมสุขได้ทุกเวลา มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าทั่วไทย
ช่วงล่าง Super Flex Suspension ใน Hilux Revo Prerunner นุ่ม
สบาย มีข่าวลือแปลกๆออกมาครับว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า ที่จะออกในต้นปีหน้านะครับ Samsung อาจจะเปลี่ยนชื่อ เอส ยี่สิบห้า Ultra ตัวท็อปสุดนะครับ เปลี่ยนเป็น เอส ยี่สิบห้า Note และรุ่น เอส ยี่สิบห้า Plus Samsung อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น เอส ยี่สิบห้า Pro คือถ้าข่าวลือนี้เป็นจริงเนี่ยคำถามแรกของผมคือ ชื่อก็กำลังจะเป็นที่จดจำกำลังจะเป็นที่เข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนกันมาได้สักประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะครับ อยู่ดีๆจะกลับไปใช้ชื่อเดิมที่เป็นชื่อ Galaxy Note ทำไมล่ะ <laughs> เหมือนไม่มีเหตุผลนะครับ เพราะเรายังไม่ทราบเหตุผล แต่ว่าข่าวลือเนี่ยมันมาจาก Twitter ของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าโยเกสบลานะครับ เขาบอกว่า ถ้า Google จะออกสมาร์ทโฟนจอพับได้ Google อาจจะมีชื่อแปลกๆสำหรับสมาร์ทโฟนจอพับได้ของเขานะฮะ แล้ว ก็เป็นไปได้ว่าได้ยินมานะฮะคุณโยเกสบานี่บอกว่า ได้ยินมาเหมือนกันว่า Samsung ก็อาจจะเปลี่ยนชื่อ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะ อาจจะเปลี่ยนเป็น เอส ยี่สิบห้า Note หรืออาจจะเรียกเป็น Galaxy Note ยี่สิบห้า ไปเลย มันจะเป็นการคืนชีพ ฟื้นคืนชีพกลับมาของ Galaxy Note อีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีคือรุ่น Ultra เนี่ยเป็นรุ่นที่สามารถใส่ปากกา S Pen ได้ใช่ไหมครับ เขาก็คือตัวตายตัวแทนที่มาต่อยอดต่อจาก Galaxy Note นั่นเองนะครับ Samsung ตัดสินใจควบรวมมาอยู่ใน S Series ตัวเดียว นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าทำไมอยู่ดีๆ ถึงจะกลับไปเป็น Note หรือว่าไปลงท้ายด้วยว่าคำว่า Note อีกครั้งหนึ่ง คือ ต้องการแยกรุ่น จากรุ่นที่มี S Pen ให้มันมีความเป็นโน้ตต่างหากหรืออย่างไรนะฮะ เพราะว่ารุ่นรองลงมาเนี่ยไม่มีปากกาใช่ไหมครับ Samsung Galaxy อ่า เอส ยี่สิบห้า หรือ เอส ยี่สิบห้า Plus ที่จะออกเนี่ยไม่มีปากกา แล้วก็เป็นต่อเนื่องอีกนะ เป็นข่าวลือต่อเนื่องอีกบอกว่า หรือแม้กระทั่งรุ่น เอส ยี่สิบห้า Plus ซึ่งเป็นตัวกลาง ก็อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น เอส ยี่สิบห้า Pro อ้าวทำให้มันงงหนักเข้าไปอีก เขาบอกว่าอาจจะเป็นความพยายามของ Samsung ในการจัดระเบียบ line up ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ แต่ ไม่คิดมั่งเหรอว่ามันจะทำให้ผู้ใช้สับสนได้นะครับ งงๆกันนิดๆเลยนะ อืม งงเหมือนกันนะฮะ ดูซิว่างานนี้จะออกมาเป็นจริงหรือไม่นะครับ เพราะว่า จริงๆคำว่าโน้ตเนี่ยผมว่าก้าวข้ามไปแล้วอ่ะ ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเนาะไม่น่าจะกลับมาอีกนะครับ แล้วก็ตัว plus มาเป็น Pro เนี่ย สับสนเปล่าๆ ไม่น่าได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้อ่ะ <laughs> คุณผู้ชมคิดเห็นว่าไงลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวต้นปีหน้าเรามาพิสูจน์กัน ช่วงท้ายนี้นะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมทุกท่านว่า e-waste หรือขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีมากกว่าที่เราคิดครับ ด้วยปริมาณของ e-waste ทั่วโลกตอนนี้นะครับมีปริมาณมากถึง ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านตัน ในปริมาณทั้งหมดนี้นะครับกว่า แปดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น e-waste ที่ถูกทิ้งและถูกกำจัดแบบผิดวิธี ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาสารพิษตกค้างส่งผลกระทบต่อร่างกายและส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาวะโลกเดือด สิ่งนี้แหละครับที่เป็นภัยร้ายตัวจริงนะครับที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือภัยร้ายเหล่านี้นะครับอยู่ในบ้านของเรานะฮะมาในรูปแบบของอุปกรณ์เก่าๆอย่างมือถือเก่าๆแท็บเล็ตเก่าสายชาร์จเก่าหูฟังเก่าหรือแม้แต่ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ที่พังแล้วเชื่อได้ว่าทุกบ้านต้องมี e-waste อยู่ในบ้านแน่นอน เอ ไอ เอส ครับชวนทุกคนนำเอาขยะ e-waste มาฝากทิ้งกับ เอ ไอ เอส ที่ เอ ไอ เอส Shop และจุดรับทิ้งที่มี partner ร่วมกว่า สองพันเจ็ดร้อย จุดทั่วประเทศ หรือจะฝากทิ้งกับพี่ไปรษณีย์ไทยก็ได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมได้แนบลิงก์ที่เป็นข้อมูลที่คุณจะอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ใน description ด้านล่างของคลิปนี้ครับ
ใหม่ Just Mix Boss ชงจบใน หก วิ Mix ง่ายได้ที่บ้าน
Floating on new tide, I feel it. Do you mean it?
กากราบสวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามรับชมคลิปคนสมัยก่อนนอนนาสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเป็นอย่างสูงที่เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้ คลิปคนสมัยก่อนนอนนาโดยดีมาตลอด ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆในน้ำใจของพี่ของน้องที่ร่วม สนับสนุนเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องบ่ว่าสิ สนับสนุนผ่านช่องทาง Super Thanks เนาะพี่น้องหรือว่า สมัครเป็นสมาชิกของช่องเนาะพี่น้อง หรือว่า บางคนก็สนับสนุนตรงกันมากก็ขอบคุณกันหลายๆเนาะพี่น้อง จังใดก็ฝากพี่น้องคันแม่นเข้าไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกัน ขอบคุณกันหลายๆเนาะ ก็ มันมีเรื่องหนึ่งที่คนลงโคกเองก็ต้องต้องขออนุญาตพี่น้องเว้าจักหน่อยก็คือ บางเที่ยก็ ผู้สนับสนุนบางเที่ยก็อาจสิ มี เนี่ยมันเป็นการซุ่มเนาะพี่น้องอาจสิมีไปขึ้น ให้พี่น้องได้เห็นดูแน่ ก็พี่น้องบางคนก็บอกว่ามันเป็นการรบกวนแต่ว่าถ้าเว้ากันตามจริงแล้วมันก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของคนเฮ็ดช่องเนาะพี่น้องถ้าเว้าไปตามจริงแล้วก็น่าสิ น่าสิดีใจนำแล้วเนาะคันแม่นว่าช่องที่บ่มีผู้สนับสนุนจังซี่ก็ มันก็บ่มีโฆษณาจังซี่มันก็ถือว่า เหมือนช่องเหมือนช่องกำลังเริ่มสิห่างเนาะพี่น้องเออ เชื่อว่าอีกบ่โดนถ้าช่องบ่มีโฆษณาก็คงต้องปิดตัวเองลงมันเป็นมันเป็นธรรมชาติของของช่องเนาะพี่น้องจังได๋ก็ อ่า รบกวนพี่น้องเนาะถือว่าเป็นการสนับสนุนคลิปเนาะพี่น้องคลิปเรื่องเล่าผู้เฒ่าเก่าวันต่อไป เรื่องเล่าที่สิพาพี่น้องไปฟังมื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ เอ่อ เอฟ ซี เฮา หลายคนก็ถ่าเนาะพี่น้องถ่าเด้เพราะว่า ส่งงาดไปโดนเติบแล้วเนาะพี่น้อง งาดไปเป็น เป็นสี่อาทิตย์กว่าเนาะอาทิตย์กว่าสี่สองอาทิตย์แล้วต่อไป เรื่องเล่าของพ่อใหญ่พานดงเนาะพี่น้องกับ กับทิดเอ็นเออทิดเอ็นทิดสีวันต่อไปพากันนอนอยู่หน้าดิ ความเดิมจากตอนตอนว่างหันเนาะพี่น้องพากันนอนอยู่หน้าวันต่อไปมัน จะพากัน บอกง่ายว่าเขามันเหลื่อมงามเหลื่อมหยังแล้วก็ใส่เบ็ดใส่ก้างกันเนาะพี่น้อง คือ นอนหน้า ยังว่า ได้เว้ากันเรื่องไปใส่เบ็ดนั่นล่ะใส่เบ็ดมันเป็นส่งเห็นคนมายาม ก็เลยเว้าเว้าสู่กันฟังล่ะว่ามันห่วย หาทีหนึ่งมันเกิดบ่แน่แล้วว่าซั่นดิมันคือมันคือจังคนก็หลายคนก็เคยมีประสบการณ์คือกันจังไปใส่เบ็ดใส่ก้างต่างถิ่นจังซี่มันก็ มีโอกาส เห็นคือกันเนาะพี่น้อง หาทีหนึ่งก็ว่ามัน เอาดีใจเสือหรือว่ามันมีหมู่ต่อไป เอาเขาแท้ๆบ่แม่นเนาะ มันเป็นผีผีให้ผีหน้าไปจังซั่นเนาะพี่น้องแต่ว่าก็บางหม่องเพิ่นก็ดีดอกว่าบ่หลอกเนาะพี่น้องแต่ว่าบางหม่องก็เป็นตาย้านคือกันเนาะเรื่องซุ่มไปหานอนใส่เบ็ดใส่ก้างนำน้ำถุงน้ำถาน้ำต่างถิ่นจังซี่ก็ได้พ่อใหญ่พันดงก็ได้เว้า เว้าให้ที่สีที่ที่เอ็นฟังนะวันต่อไป ก็ยังว่าได้สู้กันนั่นล่ะ คันเป็นจังซี่แล้วบ่ไปยามมันต่อไปเว้ากันนะ เว้าแล้วก็พากันกินข้าว กินข้าวแล้วพ่อใหญ่พันดงบ่ทันแล้วน้ำหมู่บ่ได้กินน้ำหมู่เด้เพราะว่าเป็นผู้เว้ากันต่อไป ซุ่มนี่ก็ยังว่าโอ้เป็นตาย้านแต่เนาะ
นมโฟร์โมสต์ อร่อยที่หนึ่งของพวกเรา
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
บ่เป็นตาออกไปยามเว้ยว่าซั่นเด้ ก็ ก็อยากใส่เวียดใส่ก้างเนาะพี่น้องปลามัน ปลามันห่าวเนาะเออปลามันลืมนั่นมันเข้าไปเขามันลืมงามเนาะปลามันก็ ว่าไงว่ามันเห็นเห็นน้ำไหลเขางามมันก็โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะ เพราะว่า ปกติแล้วก็เริ่มนี่ล่ะใส่ใส่เบ็ดใส่หยังกันช่วงเขาสิเขาก้อนที่เขาสากกันเนาะเขาประดับดินเขาสากจังซี่แล้วเถาะหาปูหาปลากันลงไป กำลังกินข้าวกันอยู่เถาะ อืมพญาพานดุงกันนั่นล่ะ จังว่ามีหยังเนี่ยเทิงอยากหัวเทิงอยากหัวที่สีอยู่เถาะก็บ่เอียนเว้ากันพญาพานดุงก็กินข้าวอยู่ เพราะว่า ข้าจะเว้ากันเถาะไว้พญาพานดุง แนวแนว ซุ่มนี่เห็นพญาพานดุงกินก็เลยเงียบเงียบเบิ่งพญาพานดุงกินข้าวนะ ส่งพญาพานดุงไปตาเสียบเลยเรากินข้าวเนาะ จำปลาแดกบอง บี บีปิ่งปลามากินเข้าไป โอ้ เสียบเว้ย ได้กินรุ่นมูพญาพานดงวานะโอ้เสียบเว้ยได้กินรุ่นมูเนาะเล่าอะไร กำลังกินกำลังนั่นอยู่มันเนาะ ซุ่มนี่กัน บ่บอกหยังแล้วเพราะอิ่มเลยดิเอออิ่มแล้วขี้ข้านเว้าแล้วมันเข้าไป สีสีกับเอ็นเนี่ย บ่ทันโดน โอ้ ได้หยังกินน้อคือหอมแถวปะนะเสียงขึ้นนะ กำลังเว้ากันให้ว่าสูกันเลี้ยงผีอยู่จังซั่นเนาะ บักอีเนี่ยโดดกลางจางมาทางพญาพาดุงมันเข้าไป ตีนไปเขี่ยถ้วยปลาแดกเขี่ยวองพญาพาดุงอืมบักเอ็นโดดกลางจางมาเอ้ยมึงมึงโดดมาอย่างไรเอ็นพะนะผู้ใดเหรอพญาพาดุงพะนะอืม บัดนี้ก็หันขวกขากสีก็ตกใจเฮือนเนาะกำลังเว้าเว้ากันอยู่มันเข้าไป แนวบ่เห็นว่าทอเลี้ยวไปหางวงเงาไม่หยังล่ะเสียงไผล่ะพะนะอืม ท่านโดดนี่หยางขวกขวกมา จอบเข้ามานะโอ้ยโผล่หน้ามาเป็นทิดจอย ป้าเฒ่าตายยากเอ้ย บักเอ็นเห็นหน้าก็ด่าเลยโอ้ยเฒ่าหาเอ้ยข่อยแฮงกำลังย่านกันกำลังเว้าเรื่องผีอืม มาเจ้าจังได๋บ่ให้ซุ่มให้เสียงพะนะบักเอ็นด่านะ เจ้าเป็นบ้าที่ทุกข่อยป้า ทางพ่อใหญ่พันธุ์บอก เออเอ็นมึงเหยียบถ้วยปลาแดก เหยียบถ้วยปลาแดกกูขวบนึกจีเอ็นพะนะบักแห้งมึงพะนะ ข่อยก็ย่านเนาะพะนะเว้ากันนะอืม ทั้ง ทั้งที่สีป้าด มันก็เฮ็ดไปทั่วทิศนะถ้าจะกูหัวใจวายตายเฮ็ดจังไดพะนะถ้าจะกูไหลตายเฮ็ดจังไดพะนะที่สีว่านะเออตกใจเนาะ ทิดจอยวันต่อไปบ่เคย ให้ว่าเว้าง่ายว่าตั้งแต่ลืมหุดหน้ามาจน จนดำหน้าจนเข่างามยังบ่ทันเห็นหน้ากันจักเที่ยมันเถาะมื้อนี้จังไดเขาเว้าเลี้ยงผีกันโพโลมาเนาะ เห็นหมู่เขาย่านเขาด่ามันเถาะอยากหัวได้จอยหัวเราะอีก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 มันเถาะ เป็นหยังเด้อนี่ เว้าอีหยังกันคือจังเสียงดังกระโดกกระเดีย ได้ยินแต่เสียงบ่ไปเด้อบ่ไปเด้อจังแม่นหยัง ข้อยก็ห่วย แม่นเว้าอีหยังกันซุ่มนี่วะ ลอยเขาไปหยอกซุ่มนี่กันนะโอ้ย ทางพญาพานดง โอ้ยมาจอยมากินข้าวนำกัน มึงกินบ่เนี่ยปลาเดี๋ยวบองขวมเลยเอ็นเหยียบพอนะ พญาพานดงว่านะ โอ้ย ข่อย ก็ว่าสิมากินข้าวนำหมวดเจ้าล่ะพ่อใหญ่พระดงว่าซั่นนี่เอ้า กินข้าวจังได๋มาค่ำปานนี้ว่าซั่นนี่โอ้ย ค่ำจังได๋พะนะ ข่อย ก็ยังว่าจักแม่นอีหยังแหน่เมียเข้าบ้านแต่ได้มื้อนี้พะนะเมียบ่อยู่บ้านโอ้ยก็ย้อนล่ะแม่พะนะเมียเข้าบ้านแต่พอมันมาได้ล่ะพะนะทิศสีว่านะ บ่ มันบ่แม่นก็ยังว่าหัวก็ไข้แน่นั่นล่ะ หัวก็เหมือนแนวยากเลยก็เลยว่าบ้าไปถามข่าวซุ่มเหมือนกันนะเป็นจังไดบ่เห็นหน้าเห็นตากันจักเที่ยวซั่น โอ้ย มันบ่เห็นหน้าเห็นตาแล้วว่าซั่นนี่บ่มาจักเที่ยเนาะว่าซั่น คือกันล่ะก็พ่อใหญ่หำพะนะบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเที่ยพะนะเออแม่นอยู่ดอกบ่เลี้ยงพ่อใหญ่หำก็บ่เห็นจักเที่ยว่าซั่นเว้ากันนะอือ ข่อยก็ใส่เบ็ดมาคือกันเด้พะนะข่อยใส่ไว้ทางหน้าเจ้าของพุ่นล่ะพะนะ จ้อยว่านะใส่เบ็ดแล้วข่อยก็เลื่อยๆขึ้นมาพี่ว่าว้า ใส่เสียบเบ็ดไว้แล้วแวะขึ้นไปเล่นน้ำซุมนี่ก็เป็นจังได บ่เห็นหน้าเห็นตาบัดย่างเข้ามานั่นแหละได้ยินเสียงจักบัดเว้าอีหยังกันป๊าด สมาเสียงดังคักเสียพะนะ โอ้ย บ่เสียงดังจังได๋พะนะ ก็ยังว่า เฮาไปใส่เบ็ดเฮ้ยว่าซั่นนี่เออ ไปใส่เบ็ด ใส่มาแล้วก็ เสียบแล้วก็ค่ำๆพอดีล่ะ ก็เลยว่าห่วย เสียบแล้วยามจักเที่ยวกันนะพอได้ไปเฮ็ดกินพะนะ เว้านา จังได๋ล่ะเอ้าแม่นไผละยามออกหน้าพะนะก็ว่าบักอิน เออ ห่วย ยังจมอยู่ป่ะบักห่านี่ มันคือขี้คร้านแท้หายามเอาแต่ป่า เงียบ่เปลี่ยนสวยกันพะนะ เฮาก็บ่ได้ยามทันมันดอกว่าเนี่ยเฮาก็ถึงเปลี่ยนเงียเนาะพะซั่นที่สีเว้าให้ที่จ้อยฟังนะ จังได๋ ช่วงสิค่ำล่ะรีบๆหายไปเลยพะนะเฮาก็ว่าบ้าบักนี่ ขึ้นมาหาพญาพานดงมาถามพญาพานดง พญาพานดงก็ว่าห่วยบ่เห็นบักเอ็นจักเที่ยเด้พะนะ จังไดเว้ากันกำลังสู้กันอยู่ว่าเฮาก็ว่าเฮาเห็นมันคักๆนี่ล่ะวันบักเอ็น แนวยามเบ็ดออกหน้าเนาะ บัดจังได โดนเติบบักนี่ล่ำงุยออกมาจากพุ่นหัวก็ออกมาจากบ้านพะนะเว้ย เว้าจังซั่นเว้ยเฮาขนขนหัวลุกยาบคือกันละเว้ยเป็นตาย้านก็ยังว่าบัดนี้พญาพานดง ก็เลยว่าก็สิแม่นผีให้ผีหน้านั่นแหละ เพิ่นก็สิเลาะเลาะหน้าเลาะหยังเห็นเฮาใส่เบ็ดใส่ก้างจังซี่นะพญาพานดงว่าว่าซั่น บัดนี้เราก็เลยเว้าเรื่อง สมัยตะกี้เว้าเรื่องแม่ตู่พ่วงให้ฟังพะนะ ฮะ แม่ตู่พ่วงเป็นจังได๋วะซั่นนี่ที่จ้อยถามนะแม่ตู่พ่วงเป็นจังได เอ้าก็ยังว่าแม่ตู่พ่วงไปยามตอน ก็เห็นผีคือกันนี่แหละเห็นผีหน้าคือกันนี่แหละพะนะที่สีว่านะห่วย เป็นตาย้านติว่าซั่นที่จ้อยถามนะ โอ้ยจักเป็นตาย้านบ่เป็นตา
เมื่อมีอาการปวดใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือ ปิดที่ปวดเพื่อบรรเทา
ใหม่ Halls Chill ลูกอมเคี้ยวหนุบหนึบหนับ พร้อมสัมผัสความเย็นสุดขั้ว ลองเลย
ย้านเนาะ ให้ว่า เฮากับเอ็นฟังแล้วจนว่าอยากพยายามฮอดเบ็ดพุ่นแล้วบ่เอาแล้วเห็นยังว่าเหลือส่ำใดก็มื้อเช้าพุ่นแล้วจังสิพยายามเอาอือ แม่นอีหลี พี่จ้อยเป็นตาย้านอีหลีเนี่ยพาดงเว้าโอ้ย ข่อยข่อยว่า แต่ว่า เว้าบ่ทันได้จบเด้พ่อใหญ่พาดงว่าให้กูกินข้าวซะก่อนแน่พะนะเราว่านะ ข่อยว่าคันแม่นว่าเว้าจบ ทั้งสิ ย่านบ่พากันกล้าลงมาฮอดมาเหี่ยวไว้ยามยามนอนนะพ่อใหญ่พาดงเลยว่าบ่ต้องเว้าดอกเอาละส่ำนี้ล่ะพะนะ ข่อยก็จักสิว่าจังไดข่อยก็คิดย่านๆคือกัน คิดพ้อตอนเจ้าของไปนอนนาผู้เดียว ลุงบ่อยู่ดอกไปนอนอยู่พุ่นบ้านผู้สาวพุ่นเออตอนไปนอนอยู่บ้านผู้สาวเป็นไงล่ะเอ็นว่าดิอีจอยบ่ทันได้ถามจักเที่ยว่าเถาะ เอ็นก็เลยว่าโอ้ย ก็ยังว่าไปนอนนาก็ ไปนอนกับลุงนั่นล่ะ ก็ยังว่ามีอยู่มือ มีอยู่งวดหนึ่ง ลุงจักไปทางไหน เมาเหล้าซะเนี่ยโอ้ยได้อยู่นาผู้เดียวโอ้ย ข่อยยังเป็น เป็นตาย้านครับถ้าพี่พี่พี่จอยว่าซั่นเอ็นเว้านะเป็นตาย้านอยู่เด้ โอ้ย บาดนี่ฝนก็ตกพะนะเอ็นว่านะ ยังว่าโอ้ย ข่อยขึ้นฮ้อนว่าเจ้าจนวานล่ะ คันแม่นว่าอยู่ทางพี่ก็ยังว่าโอ้ยสิได้มีหมู่เนี่ยอันนั้นไปอยู่พุ่นโอ้ย เป็นตาย้านใครอยู่ดอกงวดนั่นว่าซั่นไปนอนหน้าบ้านผู้สาวว่าซั่นนี่เอ็นเว้านะอืม ห่วย มันก็เป็นธรรมดาละเว้ยไปต่างถิ่นเนาะ อยู่ไสสิบ่เป็นตาย้านอืมจอยว่านะห่วยๆเดี๋ยว ก่อน ก่อนอื่นขอเอาของปลาไปลงแช่ไว้น้ำจักบาทก่อนเด้อว่าซั่นเด้ต้องค่อยเว้ากันห่วยจอยมึงได้ติว่าซั่นเด้พ่อใหญ่พาดงว่านะเอาได้เด้ใหญ่พาดงข่อยได้หลายตัวเติบอยู่เด้พะนะ มีแต่ปลาคอตัวงามว่าซั่นจอยว่านะห่วย คันได้ก็เอาไปจี้จักตัวในเพียงพะนะโอ้ยบักเอ็นไม่เหยียบปลาแดกแก้ววงกูขวม อื้อติดแป้นเอเลียดอยู่พะนะบ่ได้กินดอกพะนะจี้มาหวานๆมาจากตัวบังเนี่ย เอาท่าเกียร์จี้เอาโลดพะนั่นเอาเอ็น ข้าสั่งกับจี้ให้ยายพัดลงจากตัวในเพียงพะนะโอ้ยเจ้าน่ะละจี้พะนะอย่าขอจี้ขอย่านพะนะบ่เอ็นว่านะ ว่าแล้วจอยกัน จกออกมาเออ หักข้อท่าเกียร์เข้าไป ว่าแล้วก็ไปเคลียร์ไฟขึ้น จี้ ถิ่มใส่ขี้เถ้าปอกโลดมันเข้าไปเออถิ่มใส่ทานเรียบร้อย ถือของลงไปแช่ไว้น้ำมัดใส่หัวหญ้าไว้